สวัสดีครับ พบกับผมค้อนกรันธรรมวงศ์ได้ที่นี่ครับ Game Audio Hack นะครับที่ที่เราจะมาพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันในเรื่องของ Game Audio นะครับ สำหรับวันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปดูวิธีการสร้างเสียง monster นะครับโดยใช้ปลั๊กอินจากซอฟต์แวร์ nuendo นะครับจากค่าย Steinberg นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยครับ ครับสำหรับ EP นี้นะครับผมก็จะมีเส้นเสียงนะครับที่เราไปบันทึกจากนักพากย์มานะครับเป็นประโยคสั้นๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะดึงเข้ามาในโปรเจกต์นี้นะครับแล้วก็ลองปรับแต่งเสียงให้ดูเป็น monster ขึ้นมานะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราลองไปฟังเสียงดิบๆกันก่อนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
Councils are a pain. Are your souls the ones of kings? Or of jesters playing emperors? Don't waste my time by dying incorrectly!
โอเค ครับก็เสียงดิบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมจะ ทำการ Copy ครับ Copy เสียงออกมานะครับ สักอันที่2ก่อนแล้วกันนะครับ วิธีที่จะทำให้เสียงมันดูเป็น monster เนี่ย monster มันก็จะมีเสียงแบบ ดูแบบปีศาจหน่อยก็จะเป็นเสียงต่ำๆถูกไหมฮะทีนี้เราก็จะมาใช้เอฟเฟกต์ตัวหนึ่งนะครับซึ่ง อยู่ใน Nuendo เนี่ยนะฮะ ชื่อว่า Voice Designer นะถ้าผมจำไม่ผิด อยู่ใน Pitch Shift นะฮะแล้วก็ Voice Designer นะครับโอเค เราก็จะได้ตัวนี้มานะครับปิดหน้าต่างนี้ไปก่อน ผมก็จะมิวตัวแรกไว้นะครับแล้วก็จะ ลองฟังดูนะครับ
Councils are a pain. Are your souls the ones of kings? Or of jesters playing emperors?
โอเคอันนี้ยังไม่ผ่าน อะไรนะครับยังไม่ได้ปรับแต่งอะไร ผมจะลองดีจูนดูก่อนนะครับ
Councils are a pain. Are your souls the ones of kings? Or of jesters playing emperors? Don't waste my time by dying incorrectly!
โอเคนะครับ ก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการทำเสียงให้ต่ำลงมานะฮะทีนี้ผมจะลองผสมกันดูก่อนนะครับกับอันแรก เสียงดิบนะฮะ
Councils are a pain. Are your souls the ones of kings? Or of jesters playing emperors? Don't waste my time by dying incorrectly!
ก็จะลองปรับอัตราส่วนเสียงดิบดูนะครับ ที่ผสมกับตัวเอฟเฟกต์นะครับ
Councils are a pain. Are your souls the ones of kings? Or of jesters playing emperors? Don't waste my time.
ไม่น่าจะ work เดี๋ยวเรา <coughs> ปิดไปเลยดีกว่านะฮะเราจะผสมจากตัว track ที่ 1 แทนนะฮะ
Councils are a pain. Are your souls the ones of kings? Or of jesters playing emperors? Don't waste my time by dying incorrectly!
โอเค ผมว่าอันนี้ก็เริ่มจะฟังดูเป็น monster ขึ้นมาแล้วนะฮะ ทีนี้อยากให้เสียงมันโหดขึ้นมากว่านี้อีกนิดนึงนะฮะ ผมจะ Copy ออกมาอีก track หนึ่งนะครับ track ที่ 3 แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ตัวเดิมเนี่ยแหละฮะ ไปที่ Pitch Shift นะครับ แล้วก็ Voice Designer นะครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยผมจะลองโซโล่เดี่ยวๆดูก่อนนะฮะ
Council.
โอเค ทีนี้ผมต้องการเสียง whisper นะฮะ เสียงน่าจะเสียงแบบ เสียงเหมือนเสียงกระซิบแต่แบบเสียงแบบ hash hash นะฮะ จะเป็นยังไง
Councils are a pain. Are your souls the ones of kings? Or of jesters playing emperors? Don't waste my time by dying incorrectly!
โอเค ทีนี้นะครับก็จะมี3เสียงนะครับ เป็นเสียงปกติหนึ่งนะครับ เป็นเสียงที่ pitch ลงต่ำหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นเสียงที่เป็นทำเป็นเสียง whisper นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะลองผสม 3 เสียงนี้ดูนะครับ ว่าจะเข้ากันไหมนะครับ
Councils are a pain. Are your souls the ones of kings? Or of jesters playing emperors? Don't waste my time by dying incorrectly!
โอเค ผมว่า ง่ายๆนะครับ สัก 3 เสียงนี้นะครับ ก็พอที่จะฟังดูเป็น monster แล้วนะครับ แต่ผมจะลองเล่นอะไรอีกสักนิดหนึ่งดูนะครับ ตรงเสียงที่เรา pitch ลงไปนะครับ
Councils.
จะลอง ใส่ delay ดูนิดหนึ่งนะ delay ก็อาจจะใช้จากตัว Voice Designer นี่แหละฮะ เร่งดูก่อน
Councils are a pain. Are your souls the ones of kings? Or of jesters playing emperors? Don't waste my time by dying incorrectly!
โอเค ประมาณนี้น่าจะได้นะครับ แล้วก็เราจะเปิดทั้ง 3 เสียงพร้อมกันนะครับ
Councils are a pain. Are your souls the ones of kings? Or of jesters playing emperors? Don't waste my time by dying incorrectly!
โอเคนะครับ ก็ สำเร็จไปแล้วนะครับสำหรับเสียง Monster ของเรานะครับ โดยใช้ปลั๊กอินจากตัว nuendo นะครับ จากค่าย Steinberg นั่นเองนะครับ ก็ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ว่าก็ให้ผลลัพธ์ที่ออกมาดีเกินคาดนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานะครับ แล้วก็อาจจะมีอะไรใหม่ๆ ในครั้งหน้าเนี่ยก็จะมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็รบกวนกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งได้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางเรานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ครั้งหน้าครับผมครับ สวัสดีครับ